Niggas in my grill tryna phase me.
แล้วก็มาจบแล้วผมมีลูกรอบคันลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องมิตซูสายลุยค่ะ วันนี้นะคะน้องจะพามาดู Xpander ตัว GT นะคะ วันนี้ก็คือสีตัวท็อปสุดของเราเลยคือสีขาวมุกนะคะ ราคาอยู่ที่ 873,000 บาท แต่ถ้าเป็นสีอื่นๆที่ไม่ใช่ขาวมุกนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 863,000 ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องจะพามาดูกันว่าของเราแต่งอะไรไปบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้มาดู คือของเราส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เน้นแต่งแบบนี้ ตอนนี้เรามาพามาดูความแปลกใหม่ของเราบ้างนะคะ ตัวนี้เราแรปฝากระโปรงเป็นเคปล่า มาดูลายเคปล่าใกล้ๆก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็แรปกระจังหน้านะคะ แล้วก็แรปตรงส่วนตัว C ด้านหน้านะคะ แล้วก็ใส่สเกิร์ตหน้ารถเป็นชุดไรเดอร์นะคะ ชุด Sport Rider ตัวนี้ สวยงามค่ะ มันจะเป็นแบบหน้าแบบรับกันนะคะ มันจะออกดูเหลี่ยมๆ มันจะรับกันดีมากนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มาด้านข้างค่ะ เราจะให้ดูว่าเราไม่ได้ wrap แค่ตรงฝากระโปรงด้านหน้าเนาะ เรา wrap ตรงนี้ให้ด้วย หูกระจก แล้วก็ wrap ตรงช่วงครึ่งคันบน แต่ถ้าลูกค้าเห็นดูทั่วไปอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะเขาจะไม่ได้ wrap ตรงนี้ให้ แต่ของเรามีเพิ่มเติมมานะคะ อันนี้จะให้เห็นชัดๆว่าเรา wrap ช่วงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราใส่เบ้ามือ เป็นตัวเบ้ามือลายเคปล่าเพื่อให้มันเข้ากันกับทั้งคันที่เราทำให้นะคะ ให้ทุกอย่าง mix and match กันนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ สเกิร์ตด้านข้างจะเป็นประมาณนี้ค่ะ จะมีสีแดงตัดดำแล้วก็ตัดกันกับสีขาวสวยงามมากค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขอบ 16 นะคะ ล้อแม็กลายนี้เลย ลายตัดเงา2สีจะเป็นสีโครเมียมกับสีดำตัดกันแบบนี้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าไม่ได้เน้นแบบว่า แต่งแบบ ซิ่งมากๆ หรือแต่งเยอะแยะมากมาย เอาแค่ความสวยงามนะคะ แนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนแม็กก็ได้ค่ะ เราก็จะ ลดการสิ้นเปลืองไปอีกเนาะ อันนี้ก็ดูนะคะสปอยเลอร์หลัง กับตัว ครีบฉลามด้านบน ตัวนี้เราก็ wrap เป็นเคฟลาให้เช่นกันค่ะ ตัวนี้นะคะ อ้าวให้ดูสเกิร์ตด้านหลังนิดนึง เป็นสเกิร์ตชุดเดียวกันกับด้านหน้าเลยค่ะ Sport Rider M นะคะ ส่วนใหญ่นะคะเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นน้องพามาดู Xpander แต่ก็มีแล้วแหละคลิปหนึ่งเป็น Xpander ตัว GT เหมือนกันแต่ว่าสีเทาไทเทเนียม ค่ะ แล้วก็ ตัวนั้นนะคะมันจะไม่ได้แต่งสเกิร์ตชุดนี้ แต่อันนี้น้องแต่งเป็นชุดสเกิร์ตชุดนี้ให้ แล้วนี้จะให้ดูนะคะ ว่ารถตัวนี้อะค่ะ ก็จะมี เป็นรถ7ที่นั่งนะคะ จะมีแอร์ที่เพดานให้ด้วยนะคะ สามารถปรับได้ ปรับอุณหภูมิได้จากตัวด้านหลังนี้ได้เลยนะคะ ภายในจะเป็นสีครีมค่ะ เบาะ พับได้ นะคะ อันนี้เดี๋ยวพับแค่ตอนท้ายให้ดูก่อนนะคะ จะประมาณนี้ และจริงๆแล้วอะค่ะ ตัว Xpander ก็สามารถใส่ประตูท้ายไฟฟ้าได้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะแต่งแบบไหนมีแบบของตัวเองอยู่แล้วอะก็คือ แจ้งได้เลย เดี๋ยวน้องจัดการให้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยว เราจะให้ดูประมาณนี้เนาะ แล้วก็คือถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Xpander ตัว GT หรือ Xpander Cross นะคะ สามารถติดต่อน้องได้เลย ตัวนี้ให้ตามใจค่ะ น้องจัดการให้ตามใจลูกค้าเลยค่ะ ค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ งั้นขอลาแค่นี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากติชมและเป็นกำลังใจให้น้องมิตซูสายลุยได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ